นี้ พอกันทีกับ สามหมื่น บาท รอบนี้ขออัพบ้าง สี่หมื่น บาท สี่หมื่น บาทคุณจะเอาอะไรบ้าง เออ โอเคครับ ต้อนรับเข้าสู่ นายคิวจัดสเปค โห วันนี้อัปเดตเป็นเดือนแล้วนะ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชเจอกันล่าสุดก็คลิปไอ้เปิดวงเล่าเรื่องใช่ไหมครับผม จริงๆคลิปนี้ต้องมีต่อนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร ก็อัปเดตหน่อยแล้วกันนะครับผม วันนี้ พอกันทีกับ สามหมื่น บาท รอบนี้ขออัพบ้าง สี่หมื่น บาท สี่หมื่น บาทคุณจะเอาอะไรบ้าง เออ สี่หมื่น บาทจะเอาอะไรบ้าง รอบนี้ครับ อัปเดตทุกอย่างเลย แม้กระทั่งการ์ดจอเราจะอัปเดตทุกอย่างเลย ในรอบนี้นะครับ ผมพูดตรงๆไปตรงมาเลย เราจะยังไม่ เรายังไม่ได้เล่น Gen สิบห้า หรือ Intel Core Ultra สองร้อย Series เลย และ In เอ่อ เอ เอ็ม ดี เราก็ยังไม่ได้เล่นเป็น เอ่อ เอ เอ็ม ดี Ryzen เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ เลย เรายังไม่ได้เล่น ซึ่งซีรีส์นั้นเราก็ยังไม่ได้เล่นเลยทุกอย่างเลย NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าพัน Series เราก็ยังไม่ได้เล่น การ์ดจอ เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ที ก็ยังไม่ได้เล่น ก็ <laughs> เราตามไม่ทัน รอบนี้ สี่หมื่น บาทเราจะได้อะไรบ้างนะครับผมฟังดีๆนะ สี่หมื่น บาทเราจะได้อะไรบ้าง ผมพูดตรงไปตรงมาเลยว่า สี่หมื่น บาทมันก็ได้แบบ โอ้โห จาก ไอ ห้า มาเป็น ไอ เซเว่น ก็ได้ เออ บางครั้งก็ได้ ไอ เซเว่น เลย แต่ว่าบางครั้งเน้น ซี พี ยู แต่ไม่เน้นการ์ดจอ เน้นการ์ดจอไม่เน้น ซี พี ยู เออ อย่างนี้เราแบ่งเป็นอย่างนี้แล้วกัน จะเป็นยังไงครับ ไปชม มาดูที่หน้าจอผมนะครับ สี่หมื่น บาทนะ เรายังไม่ได้จัดเลยนะ อ่ะ เปิดหน้าเลยแล้วกัน เพื่อให้ทุกคนเห็น นี่คือการอัดหน้าจอแบบของจริงเลยนะ พูดตรงไปตรงมาเลย อ่ะ เดี๋ยว รอบนี้ผมเข้าแอปไว้อ่ะ ผมว่าทุกที่ต้องมีแอปไว้อยู่แล้ว แต่แอปไว้น่าจะมีบางจุด <laughs> แต่จริงๆผม ที่ระยองมีแอปไว้ตรงไหนบ้าง ผมก็ยังจำไม่ได้แล้ว <laughs> ผมยังไม่รู้ว่าผมจำไม่ได้แล้ว อ่ะ เดี๋ยวเข้าบัญชีก่อน ไม่ได้เข้านี่เลย แอปไว้นานเลย เออ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ผมต้องสแกน โอเค สแกนแล้ว ไม่ใช่หรอก ป้องกันหน่อย <laughs> ทุกคนจะเห็นใช่ไหมเมื่อกี้ มันผมจะป้องกันไว้ มา ซี พี ยู รอบนี้ผมอยากไปเล่น ผมขอดูเมนบอร์ดก่อน เมนบอร์ดเวอร์ชันใหม่มายัง ตระกูลหนึ่งหนึ่ง อ่า หนึ่งแปดห้าหนึ่ง อุ้ย มาแล้วนี่หว่า บี แปดหกศูนย์ ขอร้องมีตัว M เหอะ ขอร้องตัว M เฮ้ย ตัว M มาว่ะ แต่แต่ตัว M ราคาถูกที่สุดเท่าไหร่ วอลแพเพน แพงขนาดนี้เลยเหรอ เอช แปดหนึ่งศูนย์ เท่าไหร่ อย่าบอกว่า เอช แปด อ๋อ มาแล้ว แต่ โอ้ก็ ก็ ก็โอเค อุ้ย แต่อัปเดตใหม่ อัปเดตใหม่คือใส่แรมสี่สล็อตได้หรือยัง ขอดูหน้าตรงก่อน ยัง ทุย เฮ้ย แต่ซีรีส์ ซีรีส์ใหม่มาเยอะนะ รอบเนี้ย ของ ASUS เนี่ย โอ้ มีครบ อุ้ย เท่นะเว้ย ปกติไม่เคยมี cover เลย ผมพูดตรงไปตรงมาเลย แม่งไม่เคยมี cover เลยในซีรีส์ต่ำ ต่ำหมื่นแล้วก็ต่ำพันด้วย ไม่เคยมีซีรีส์ไหนที่ ไม่มี cover เลย โดยเฉพาะ เอช แปดหนึ่งศูนย์ ปกติมันไม่เคยมี cover แต่ไม่คือเวอร์ชันใหม่ ปรับเทคโนโลยีใหม่ ทุกอย่าง เออ ก็โอเค แต่ ซี พี ยู ที่เรายังไม่ได้ตั้งเลย เมื่อกี้ก็ลืมไปว่า ซี พี ยู เรายังไม่ตั้ง ขออนุญาตปิดอันนี้ก่อน ไว้ปิด ซี พี ยู Intel หนึ่งแปดห้าหนึ่ง เนาะ ซี พี ยู ผมจะลองเล่น อ่า ไอ ห้า ไอ ห้า ตัว รหัส เดี๋ยวผมนึกก่อน ถ้าเราเล่น ไอ ห้า ตัวเกือบท็อปสุดคือ สองสี่ห้า F เค F ใช่ปะ เค F กับ K ปกติ K น่าจะตัด ไม่ตัดดิ อืม ผม เลือกเป็น ไอ ห้า ตัวกลางเลยแล้วกัน สองสามห้า นะครับ ไอ ห้า เอ้ย ไม่ใช่ ไอ ห้า ดิ Ultra ห้า สองสามห้า เออ รหัส Ultra มาใหม่ก็แปลกๆนะทุกคน ไม่ต้องแปลกใจ เมนบอร์ดบอกว่าเลือกเป็น B แล้วกัน เพราะว่า มันได้อัปเกรดแน่นอน ถ้าใครใช้ใช้อัปเกรดนะ เปิดตรงนี้ เปิดอันนี้ เมนบอร์ด ที่ถูกที่สุด น่าจะเป็น ดี เอช สาม เอช เหมือนเดิม อยู่แล้ว ในเวอร์ชันแรก แล้วก็แรมน่าจะได้ bus สูงกว่าเดิมเนาะ มาดูการ์ดจอบ้าง สี่หมื่น มันน่าจะได้การ์ดจอพวก อาร์ เอ็กซ์ หรือว่า NVIDIA เออ NVIDIA ผมว่าน่าจะได้อยู่ ซีรีส์ใหม่ ขอดูดิ ซีรีส์ใหม่ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ไปไกลเลย สี่พัน ซีรีส์เหมือนเดิม ห้าพัน ซีรีส์ยังไม่ไหว ยังไม่ อุ้ย เดี๋ยวบอกว่า เจ็ดพัน อุ้ย เจ็ดพัน ก็ไม่ค่อยจะมีแล้วนะ เดี๋ยวผมขอดูก่อน พอน้ำตาจะไหลเลย พอซีรีส์ใหม่มันในนี่ก็ตายละ ตายละ ตาย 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 ขอดูซีรีส์ แปดห้าศูนย์ดิ ไอ้ ห้าแปดศูนย์ เท่าไหร่ หมื่นเจ็ดสิบบาท อุ้ย แต่เป็นซีรีส์ของแซฟ ของ Sparking นะ Spark เนี่ย แต่อันไหนดีกว่ากัน ซีรีส์ B น่าจะดีกว่านะ เพราะว่า แต่ว่า เออ สี่พัน ซีรีส์ก็ไม่มีแล้ว ห้าพัน ซีรีส์ก็แพงเกิน เฮ้ย สักตั้งหนึ่งก็ไม่ได้ ไม่เคยบ่นสักคำเลย เอ่อ ก็ได้ <laughs> ก็ได้ บี ห้า บี ห้าแปดศูนย์ ก็ได้ มา แรมบ้าง ก็ได้ แค่นั้นแหละ สี่ศูนย์หกศูนย์ สี่ศูนย์ อะไรทั้งสิ้นเนี่ยผมแม่งไม่ได้เลย เออ มา ไปแรมบ้าง แรมสา อัปเกรดสามสองเลย แนะนำ สามสองกิกเนี่ย แนะนำที่สุดเลย มีไฟไหม มีไฟก็แล้วแต่คุณ แล้วแต่คุณเลย แต่เอาพูดตรงๆ แล้วแต่คุณเลย คุณจะเอาแรมมีไฟไหม ก็เป็นเรื่องของคุณ อ่ะ ผมเลือกแรมไม่มีไฟแล้วกัน แต่ว่าเป็นซีรีส์ขาว ขัดใจไหมล่ะ ขัดใจไหม <laughs> แต่ซีรีส์นี้ออกน้ำเงินน้ำเงินเลยนะ ต่อไป เอส ดี เอส ดี ปัจจุบัน หนึ่งเทครับ หนึ่งเทราไบต์ครับ แนะนำเลย สองเทราคาก็ เอ้ย สองเท สองเทราไบต์ ผมแนะนำ สองเทราไบต์เลย สองเทผมแนะนำเป็นตัวนี้แล้วกัน ถูกที่สุด ในคินตันด้วย สองเทด้วย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมเปลี่ยนใจละ ผมสปีดสูตรเลย ฟิวเจอร์ ของเฮมิส เฮมิซิมิ ไฮซิมิก็ได้ เรียกอย่างนี้ แล้วแต่คุณ รอบนี้น่าจะได้ใส่ชุดน้ำปิด หนึ่งตอนหรือสองตอนเนี่ยอะ ผมมาที่ Liquid Cooler Liquid Cooler น่าจะได้เป็น มา ขอดูซีรีส์หน่อยนี่ เอ่อ ไอ ดี Cooling เอส แอล สองสี่ศูนย์ อุ๊ย แพงแพงแพงไปแพงไปแพงไป เอ็ม เอส ไอ เออ เอ็ม เอส ไอ น่าสนใจอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ ดี Cooling มีซีรีส์นี้ไหม ดี เอ็กซ์ สามหก Max เดี๋ยวขอดูก่อนนะ Control F ดี เอ็กซ์ ซีรีส์ ดี เอ็กซ์ อ๋อ ข้างบน โอ้ย แต่สีดำ โอ้ย เท่อยู่นะ เอาเป็น เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ ถ้าสีขาวเนี่ยสนใจอยู่ สีขาวเหรอ สีขาวหน้าจอสีสวยหน่อย อุ้ย สีขาวสวยมากของ Corsair Nucleus เออ อันนี้ก็น่าสนใจ สวยอยู่ สวยสวยสวย หรือ แอต อาร์ติก เปลี่ยนใจหรือว่าเอาเป็นสีขาวของ ไอ้นี่ ว่าสีขาวของ อ่า ไม่ไม่สีขาวดิ สีดำของ ดี เอ็กซ์ สองสี่ Max Black อะ ว่าสวย ผมเอานี้แล้วกันเป็น ไอ ดี Cooling นะ อุ้ย เหลือเลย เฮ้ย เหลือนะเว้ย Power Supply เรายังไม่เลือกเลย Power Supply เทพไปเลยแล้วกัน เจ็ดร้อย วัตต์ เผื่อวัตต์ครับ เพราะเผื่อใครที่จะอัปเกรดการ์ดจอไป NVIDIA GeForce ห้าพัน Series แนะนำว่า Power Supply มันก็ยัง แนะนำไปท็อปก็ได้ แล้วแต่ แต่ Power Supply ผมขอแนะนำว่า แปดสิบ พัทครับ กฎข้อแรกเลย ใครที่จะใช้ Power Supply แปดสิบ พัท Gold ก็ได้ Bronze ก็ได้ แล้วแต่คุณ แล้วแต่ความสบายใจของคุณ ผมความสบายใจผมคือ แปดสิบ พัท Bronze โอเค Gold ก็ได้ Gold ก็โอเค แต่ Gold ผมเลือกเป็น Thermaltake แล้วกันครับ เป็นตัว นี่ ToughPower จี ที ใหม่แล้วเนี่ย อ๋อ ที่เป็น จี ที จี ที คือ อ๋อ ไม่มี สิบ อ๋อ มี สิบหก พินมี แต่ว่า อ๋อ ลดสเปคมากกว่าป่ะวะ ไม่แน่ใจ อันนี้เป็น จี เอฟ แต่ผมเอาเป็นตัวนี้แล้วกัน เพราะว่าเป็นตัวซีรีส์ที่น่าจะโอเคแล้วมั้ง ตอนนี้อยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยยี่สิบ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทเนาะ เราเหลือเคส เคสน่าจะตีไป สามพัน รอบเนี้ยเคสน่าจะได้เกิน สองพัน สามพัน ด้วย อ่ะ กดไปที่คอมพิวเตอร์เคสก็ได้ เอ่อ ผมอยากเห็น Corsair Corsair คอ Corsair ซีรีส์ อ่ะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ สามห้าศูนย์ อุ้ย ก็สวยนะ อ๋อ มี สามห้าศูนย์ เอ็กซ์ แล้วมีของอะไรอ่ะ ผมจำไม่ได้แล้วว่ามีซีรีส์ไหนอะที่ผมชอบดูอะ แล้วเคสมันสวยอะ Thermo เออ Thermaltake อะสวย อุ้ย เปลี่ยนใจแล้ว เคสนี้แล้วกัน ASUS TUF จี ที สามศูนย์หนึ่ง ตัวนี้มันก็สีดำๆหน่อย โอเค หมดไปทั้งหมดครับ สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด บาท ในซีรีส์นะครับ มัน fail ตรงที่การ์ดจอ การ์ดจอมาใหม่อ่ะ พอเดี๋ยวเราต้องมาต้องรออัปเดต อ่า อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti ซีรีส์นั้นผมจะเอาตัว อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์หกศูนย์ นะครับ ฟังดีๆนะครับ ผมจะเอา ห้าศูนย์หกศูนย์ มาใส่แทนนะครับ จริงๆราคาจริงๆเนี่ย มันจะไม่ใช่ราคานี้นะ อาจจะเป็นราคาอื่นที่เป็น สาม เอ่อ ห้าศูนย์หกศูนย์ นะครับ แต่ราคาตอนนี้นะครับ คือ สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด บาท ซี พี ยู เป็น Intel Core Ultra ห้า สองสามห้า นะครับผม เป็นสถาปัตยกรรม หนึ่งแปดห้าหนึ่ง นะครับผม แอล จี เอ หนึ่งแปดห้าหนึ่ง ตัวนี้ครับ สิบสี่ core สิบสี่ thread อันนี้เป็นตัวกลางนะครับ ยังไม่ใช่ตัวท็อปสุด ตัวท็อปสุดคือ สองสี่ห้า เค นะครับ ตัวนี้ เก้าพันห้าร้อยสิบ บาท เขียดสิบอยู่ตัวเดียวเนี่ย เมนบอร์ด อันนี้ผมเลือกเป็นของ Gigabyte ครับ บี แปดหกศูนย์ เอ็ม ดี เอส สาม เอช ดี ดี อาร์ ห้า ครับผม อันนี้เป็นซีรีส์ง่ายๆเลย เป็นบอร์ดง่ายๆ สีขาว เอ่อ มีสีเงินตัดอยู่นะครับ สี่พันแปดร้อยห้าสิบ บาท อันนี้มีกี่เฟรมไม่รู้ คำอธิบายอยู่ข้างล่าง หรือมันขึ้นแล้วก็ตาม การ์ดจออันนี้ fail มากนะครับ จริงๆต้องเป็น NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti แต่ต้องใส่ที่แทนก่อนครับ เป็น Spark Intel Arc บี แปดห้าศูนย์ Titan โอ ซี นะครับ ตัวนี้ หนึ่งหมื่นเจ็ดสิบ บาท แต่ไม่รู้ว่า อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าพัน Series หรือ ห้าศูนย์หกศูนย์ เนี่ยยังไม่ออกมา ซึ่งราคาจริงไม่แน่ใจว่ามันประมาณหมื่นไหม หมื่นต้นหรือหมื่นปลาย เราไม่รู้นะครับ การ์ด เอ่อ แรมเป็น Corsair Vengeance นะครับผม สิบหก อ่า สามสิบสอง กิกนะครับ บัสห้าพันหกนะครับ อันนี้คือบัสผมแนะนำไปบัสห้าพันหกเลยก็ได้นะครับ ถ้าเป็นซีรีส์ Ultra นะครับ สองพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด บาทนะครับ เอส เอส ดี ยกนี้ครับ เอส เอส ดี ครับ Gen สี่ ก็ได้ Gen สาม ก็ได้ แต่ผมขอ เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์ แต่ผมย่อล่อไปเลย สอง เท Himisimi Future สอง เท ครับผม เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ เมก Read ก็ write หกพัน นะครับ ตัวนี้ สี่พันห้าร้อยห้าสิบ บาทครับ แล้วก็จริงๆ ถ้าใครไม่ได้ใช้ชุดน้ำก็ ก็ตัดค่าชุดน้ำออก แต่ว่าผมแนะนำว่าใส่ชุดน้ำดีกว่า เพื่อความปลอดภัย ไอ ดี Cooling ดี เอ็กซ์ สองสี่ศูนย์ Max Black นะครับ ตัวนี้ สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า บาท ถือว่าโอเคนะครับผม แล้วก็ Power Supply อันนี้ผมเลือก ที่ปลอดภัยก่อนเพราะว่า ซีรีส์ใหม่ผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้ สิบหก พิน พี ซี ไอ อี หรือเปล่า เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าเวอร์ชันใหม่เนี่ย ห้าสิบ ซีรีส์หรือ ห้าพัน ซีรีส์เนี่ย ผมพอรู้อยู่คือ ห้าศูนย์แปดศูนย์ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ห้าศูนย์เก้าศูนย์ น่ะ มันใช้ สิบหก พินอยู่แล้ว แต่ซีรีส์ต่ำ ต่ำหมื่นน่ะ ไอ้ต่ำ ต่ำเนี่ย คือ ห้าศูนย์หกศูนย์ เนี่ย ไม่แน่ใจว่าเขาใช้ สิบหก พินหรือเปล่า ก็ผมใส่ตัวนี้ไปก่อนนะครับ Thermaltake TOUGH Power จี ที ครับผม เป็นซีรีส์ จี ที นะครับผม เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท แล้วก็ เคส อันนี้ผมเลือกเคสเวอร์ชันเก่าเนาะ อันนี้คือเป็น ASUS TUF นะครับ จี ที สามศูนย์หนึ่ง ตัวนี้ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท รวมเซตนี้ก็ตามราคานี้เลย ก็ คุ้มไหม สำหรับผมว่าคุ้มนะครับ คุ้มเกินราคา แต่ว่าจริงๆ ถ้าราคานี้จริงๆ ผมแนะนำว่าให้ไป NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti เพราะตัวนั้น Frame Generation แรงโคตรโคตร แล้วก็เรื่องของ ดี แอล เอส เอส ตัวใหม่ก็ โคตรโคตรเลย Multi Frame Gen ก็โอเค อันนี้ผมแนะนำนะครับ อันนี้เป็นการแนะนำโดยเฉพาะเลย ถ้าใครที่ใช้ ตอนนี้นะครับ ห้าสิบ ซีรีส์ทุก ตัวที่เป็น Multi Frame Gen ก็ถือว่าคุ้มเกินราคา นะครับผม โอเค ประมาณนี้ อ่ะ ผมหยุด record ก่อน โอเคครับผม เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub นะครับผม แล้วก็ Facebook Fanpage ติดตามได้นะครับ ไอ จี ไอ จี น่าจะได้เห็นคลิปนี้ก่อน ผม อ่า คลิปนี้ก่อนนะครับ ฟังดีๆนะครับ ไอ จี ฟังดีๆ ไอ จี จะเห็นคลิปก่อน หนึ่ง ชั่วโมง แต่ YouTube จะ จริงๆลงพร้อมกันนั่นแหละ แต่ว่า ฝั่ง YouTube จะได้น้อย แต่ฝั่ง Facebook เอ่อ ไอ จี จะได้เยอะ อ่า เออ นี่เราคิดอย่างนี้เลยกัน ใครอยากดูแบบ แบบ ภาพชัดจริง ไปที่เฟซ เอ่อ YouTube ดีกว่า แต่ถ้าอยากดูอะไรง่ายๆ ไอ จี ครับผม เจอกันใหม่ที่ต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องลาไปก่อนนะครับผมก็ เหตุการณ์นี้เราจะยัง จดจำ จนวันตายนะครับ เหตุการณ์ของตึกสตงนะครับผมที่ณตอนนี้มี อีกหนึ่งรายนะครับ เสียชีวิตนะครับ ตอนนี้อัปเดตคือ ยี่สิบสาม รายนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ